สมัยปู่ชมลุงพับ สมัยปู่แถวสมัยครู ลุงขุนพูดกันเรื่องอายุหลวงปู่ทองนี่ลุงก็ได้ฟัง
ก็รู้แต่มาว่าท่านเกิดท่านมรณภาพอายุ80
2480
ก็จะเกิด 2400
หลวงปู่ทองเกิด 2400
ครับ
ไม่ใช่117ปีอย่างที่ว่ากัน
ไม่ใช่ละ
ลุงฮะไอ้คำว่า117ปีมาจากหนังสืออาจารย์เจกใช่ไหมครับลุง
ที่ดูในหนังสืออาจารย์เจกนะครับไปลง117ปี
117ปีลุงว่าถ้า117ปีต้องเกิดปีไหนล่ะ23กว่าเหรอครับ
23กว่ายังไม่ถึง400อ่ะมันย้อนไปตั้ง
โอ้ย
30-40 ปีอ่ะ
ใช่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 ครับลุงนะ ลุงมันยากใช่ไหมครับที่ว่าคนจะอายุมา117 120 30ปี
แล้วก็สังเกตดูสิ <laughs> ตอนนี้มันจะเป็นยังไงตั้ง100
ใช่ใช่
ปีก็แย่แล้วเห็นไหม
100ปีก็แย่แล้วใช่ไหมลุงโอ
100 ปีก็แย่
้ <laughs>